Hello everyone, how are you today? สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เป็นยังไงกันบ้างคะ สบายดีกันหรือเปล่าเอ่ย อ่ากลับมาพบกับคุณครูเช่นเดิมนะคะ ในรายวิชาภาษาอังกฤษชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะคะ อ่าสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองค่ะ วันนี้เรามาเรียนเกี่ยวกับ Alphabet in English Alphabet ก็คือคืออะไรคะ Alphabet Alphabet ก็คือตัวอักษรนั่นเองค่ะ อ่า แล้วตัวอักษรในภาษาอังกฤษคืออะไรคะ จำได้กันหรือเปล่าเอ่ย อ่า ตัวอักษรในภาษาอังกฤษ Alphabet in English ตัวอักษรในภาษาอังกฤษคืออะไรคะ อ่า ใครจำได้ช่วยกันตอบเลยนะคะ ว่าตัวอักษรในภาษาอังกฤษคืออะไร อ่า สำหรับตัวอักษรในภาษาอังกฤษนะคะ ก็คือตัวอักษร A ถึง Z นั่นเองค่ะ อ่า เรามาดูกันต่อเลยนะคะ อ่า ก่อนอื่นเรามาท่อง A ถึง Z พร้อมกันก่อนเลยค่ะ อ่า พร้อมกันหรือยังเอ่ย Are you ready? พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว one two three เริ่มเลยค่ะ A ท่องตามไปด้วยนะคะ และดูตามไปด้วยค่ะ A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z หรือ Z นั่นเองค่ะ อ่ะ อีกสักครั้งนะคะ เรามาท่องพร้อมกันอีกสักครั้งค่ะ Are you ready? พร้อมกันหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วเริ่มค่ะ one two three A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z หรือ Z นั่นเองค่ะ อ่ะ ต่อไปเราจะมาถามชื่อเพื่อนกันนะคะ อ่า ก่อนที่จะมาถามชื่อเพื่อน เราก็ต้องมาเรียนรู้เกี่ยวกับ การพูดในภาษาอังกฤษถามว่าคุณชื่ออะไรนะคะ ต้องมาเรียนรู้กันก่อนอะดูที่ตัวอักษรสีแดงค่ะ ประโยคนี้เขียนว่า What is your name? What is your name? อ่า พูดเร็วๆเป็น What's your name? What's your name? หรือ What is your name? ถ้าพูดให้ชัดเจนนะคะ อ่า นี่เป็นประโยคคำถามนะคะ ถามว่าคุณชื่ออะไร What is your name? อ่า แล้วในเมื่อมีคนถามก็ต้องมีคนตอบนะคะ เวลาเราตอบเราต้องตอบว่า my name is my name is แล้วใส่ชื่อของเราลงไปค่ะ My name is หรือ my name's my name's อย่างนี้ก็ได้นะคะอ่าดูตัวอย่างกันเลยค่ะ ว่าเวลาใส่ชื่อไปเพื่อบอกชื่อของเราบอกข้อมูลเกี่ยวกับชื่อของเรา เราจะต้องบอกอย่างไร พูดอย่างไรนะคะอ่าอ่าดูที่ประโยคคำถามค่ะ What is your name? หรือ What's your name? เป็นการถามว่าคุณชื่ออะไร What is your name? อ่าแล้วเวลาตอบ My name is สุภัทรา นี่คือตัวอย่างนะคะ เราก็จะใส่ชื่อของเราไปนะ My name is สุภัทรา หรือ My name's สุภัทรา ก็ได้ นี่เป็นตัวอย่างนะคะ ในการบอกข้อมูลเกี่ยวกับชื่อของเราเอง เราก็จะต้องใส่ชื่อของเราเองนะคะ อ่ะ เรามาดูกันค่ะว่าสองคนนี้เขาจะสนทนากันเกี่ยวกับอะไรนะคะอ่าผู้หญิงคนนี้ถาม What's your name? หรือ What is your name? คุณชื่ออะไร อ่าดูเด็กคนนี้นะคะว่าเขาจะตอบว่าอะไรนะ เด็กคนนี้ตอบว่า My name is Jane. My name is Jane อ่ะแสดงว่าผู้หญิงคนนี้ เด็กผู้หญิงคนนี้ชื่ออะไรคะเออชื่อเจนนั่นเอง My name's Jane ก็ได้นะคะ ชื่อเจนนั่นเอง อ่ะต่อไปค่ะ สองคนนี้ถามกันว่า What is your name? อ่าผู้หญิงคนนี้ถาม What is your name? หรือ What's your name? คุณชื่ออะไรอ่าคอยดูผู้ชาย เด็กผู้ชายคนนี้จะตอบว่าอย่างไรนะคะอ่าเด็กผู้ชายคนนี้ตอบว่า My name is Tom. My name is Tom อ่าผู้ชายคนนี้ชื่อ Tom นั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ สองคนนี้คุยกัน ผู้หญิงคนนี้ถาม What is your name? What is your name? หรือ What's your name? What's your name? คุณชื่ออะไร อ่าคอยดูเด็กผู้หญิงคนนี้จะตอบว่า ตอบว่าอย่างไรคะ อ่า เขาจะตอบว่าอย่างไรเอ่ย จำได้กันหรือเปล่า เขาจะตอบกันว่าอย่างไรคะ อ่า เขาจะต้องตอบขึ้นต้นว่า my name is ใช่ไหมคะ อ่า แล้วจะตอบว่าอย่างไร My name is แล้วต้องตามชื่อของเขาใช่ไหมคะ อ่า เดี๋ยวเราจะมาดูกันค่ะว่าเขาตอบว่าอย่างไรนะคะ อ่ะ นักเรียนลองตอบในใจก่อนสิคะ ว่าจะต้องตอบว่าอะไร My name is แล้วบอกชื่อใช่ไหมคะ อ่า คอยดูนะคะว่าเขาจะตอบว่าอย่างไรนะ My name is มะลิ อ่า ผู้หญิงถามว่า What is your name คุณชื่ออะไร เด็กผู้หญิงคนนี้ก็ตอบว่า My name is มะลิ My name's มะลิก็ได้นะคะ แสดงว่าเด็กผู้หญิงคนนี้ชื่ออะไรคะ อ่า ชื่อมะลินั่นเอง ชื่อมะลินะคะ อ่า แสดงว่าเราจะต้องใส่ชื่อเราเข้าไปเพื่อเป็นการบอกข้อมูลของตัวเอง อ่ะ ผู้หญิงคนนี้ถาม What is your name? What's your name? คุณชื่ออะไร อ่า ผู้ชายคนนี้จะตอบว่าอย่างไรคะ My name's Boom หรือ My name is Boom แสดงว่าผู้ชายคนนี้ชื่ออะไรคะ อ่า ชื่อ Boom นั่นเอง อ่ะ เมื่อสักครู่เราได้ทราบชื่อเพื่อน มีชื่ออะไรบ้างคะ ชื่อเพื่อนจำได้ไหมเอ่ย อ่า ใครจำได้ช่วยกันตอบด้วยนะคะว่าเพื่อนชื่ออะไรกันบ้าง อ่า ชื่อแอน อ่า ตัว A ตัวแรกตัว A นะคะ ก็อยู่ในหมวดหมู่ของตัว A ถึง Z นั่นเองค่ะ คนต่อไปชื่อทอม ก็อยู่ในหมวดหมู่ของตัว A ถึง Z เช่นกันค่ะ ตัว T คนต่อไปชื่อบูม อ่า ตัว B อยู่ในหมวดหมู่ของตัว A ถึง Z เช่นกันนะคะ ต่อไปชื่อมะลิ อ่า ตัว M ก็อยู่ในหมวดหมู่ของตัว A ถึง Z เช่นเดียวกันค่ะ ต่อไปค่ะชื่อเจน อ่า เจน ตัว J ตัวแรกอยู่ในหมวดหมู่ของตัว A ถึง Z นั่นเองค่ะ อ่า สังเกตได้ว่า ตัวอักษรทั้งหมดจะอยู่ในหมวดหมู่ของตัว A ถึง Z ใช่ไหมคะ เออ เพราะตัวอักษรสามารถรวมกันหลายๆตัวกลายเป็นคำได้ และบอกชื่อของสิ่งของคนสัตว์สถานที่ต่างๆได้หมดเลยค่ะ เออ เป็นการบ่งบอกหรือระบุชื่อได้นะคะ คนทุกคนมักจะใช้ตัวอักษร ในการสื่อสารทางหนึ่งเช่นกันค่ะ อืมเพราะตัวอักษรเนี่ยเป็นเครื่องมือในการสื่อสาร เช่นกันนะคะอ่าแล้วตัวอักษร A ถึง Z ในภาษาอังกฤษก็คือเครื่องมือในการสื่อสาร สำหรับภาษาอังกฤษนั่นเองค่ะอ่าเด็กๆอย่าลืมเด็กๆอย่าลืมนะคะ ไปท่อง A ถึง Z ให้คล่อง จดจำให้ขึ้นใจเลยนะคะ ว่าตัวอักษร A ถึง Z มีตัวอะไรบ้าง เขียนแบบไหนตัว A พิมพ์ใหญ่ A พิมพ์เล็กเขียนยังไง A ถึง Z พิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กเขียนแบบไหน เราต้องไปจดจำให้ได้นะคะ เพื่อนำข้อมูลเกี่ยวกับตัวอักษรเนี้ยไปศึกษาต่อ ในระดับสูงขึ้นไปค่ะ เพราะการที่เราศึกษาภาษาอังกฤษยังยังไงเราก็ต้องมาเจอตัวอักษรภาษาอังกฤษอย่างแน่นอนค่ะ อ่า ฉะนั้นขอให้นักเรียนทุกคนหมั่นฝึกหมั่นท่อง A ถึง Z เป็นประจำนะคะ แล้วเวลาท่องก็ดูตัวอักษรตามไปด้วย จะได้จำได้ให้ขึ้นใจเลยนะคะ อ่าสำหรับวันนี้คุณครูก็ต้องขอขอบคุณนักเรียนทุกคนนะคะ ที่เข้ามาดูเข้ามาชมเข้ามาฟังอย่างตั้งใจนะคะ ขอบคุณค่ะ Thank you very much. See you again later.